สวัสดีครับมาดูไฟล่อแมงนะครับผม ตอนนี้ย้ายจุดมาแล้วครับ ครั้งก่อนไปไว้ตรงโน้นนะครับ ตรง ข้างสระครับวันนี้เลยย้ายมาอยู่ตรง ที่ทำเป็น ที่นั่งในสระครับผม เพิ่งวางได้อยู่ 3 วันแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 3นะครับผม ครับผม ก็สูงจากหลอดล่างก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3นะครับวันแรกก็ได้แมงดา2ตัวนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งครับ วันนี้ยังไม่ได้นะครับแมงดาครับ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มครับ ต้องมาดูตอนเช้าอีกทีครับว่าได้เท่าไหร่ได้เยอะไหม ตอนนี้ก็จะมีแมง ตัว ตับเต่าครับ กับจิ้งหรีดนะครับ ที่เข้ามาแล้ว แมงกะชอนครับผม ครับ ต้องดูตอนเช้าครับ ถึงจะเยอะครับผม ตอนนี้มันเพิ่งมานะครับผม แมงกะชอน แมงกะชอน ครับผม เนี่ย แมงกะชอนเริ่มมาละเยอะอยู่นะครับวันนี้แมงกะชอน นี่ใช้พลาสติกกั้นนะครับเป็นพลาสติกกั้นเวลามันบินมาก็ มันจะ บินวนไปวนมาครับ ตรงหลอดไฟหลอดล่างนะครับมันก็มาชนพลาสติกมันก็จะหล่นลงไปในกระมังนะครับ กระมังใส่น้ำไว้ครับผม ข้างล่างเป็นสระเป็นน้ำนะครับ ถ้ามันหล่นลงไปก็ปลากินนะครับ ครับให้ปลากินไปด้วยครับคนกินไปด้วยครับ ครับ ต้องมาดูตอนเช้าอีกรอบหนึ่งว่าจะเยอะไหมนะครับผม ครับโอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ ตี 5ครับผมตี 5ตักก่อนครับ มีแต่แมงจีซอนนะครับผม แมงดาไม่มีครับ ไม่มีแมงดานะครับผม สรุปแล้วไม่ได้แมงดานะครับ ตักเต่าครับ ตักไปก่อนแล้วไปคัดแยกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม แค่นี้นะครับ วันนี้มันมีลมครับผมเหมือนฝนจะตกครับ โอเคครับผม